สารมวลชนคนบันเทิงที่ให้เกียรติมาร่วมงานในค่ำคืนนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของการประกาศรางวัลในช่วงต่อไปนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารคนสำคัญขึ้นมากล่าวต้อนรับทุกท่านในค่ำคืนนี้ค่ะ ท่านแรกค่ะขอเรียนเชิญคุณอังกูลทิมอุบล ประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ โครงการงานประกาศรางวัลมณีเมขลาครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ขอเดชะพุทธรักษ์กำจัดทุกข์ ให้มีสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพุทธธรรมรักษ์กำจัดพาลให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผ่องภัย ขอเดชะสังฆรัตน์กำจัดโรคให้พ้นโศกสืบชนสิ้นสงสัย ขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญศรีเจริญวัย ทวีคูณนะเมตินะเมติ สวัสดีครับท่านนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย แล้วก็ท่านคณะกรรมการสมาคมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับแขกผู้ทรงเกียรตินะครับ มีท่านดาราอาวุโส หลายท่านนะครับมาร่วมงานรวมถึงศิลปินดารานะครับ รวมถึงยูทูบเบอร์ด้วยครับปีนี้ที่ให้เกียรติมาร่วมงานนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันดีนะครับที่ท่านพิธีกรนะครับทีมงานได้กล่าวไว้นะครับ เราได้มีการบวงสรวงนะครับ เพื่อนะครับ ทำให้นะครับทุกอย่างมันนะครับเป็นสิริมงคลสำหรับทุกท่านที่ได้รับรางวัลไป เพราะว่าผมถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆเลยนะครับสำหรับรางวัลมณีเมขลาในครั้งนี้นะครับ ก็ ขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับที่ทำให้งานวันนี้สำเร็จด้วยดีได้นะครับ ผู้ที่สนับสนุนงานนะครับไม่ว่าเป็นสปอนเซอร์แล้วก็หลายๆท่านนะครับที่สนับสนุนสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้นะครับ รวมถึงทีมงานนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังนะครับคงเหน็ดเหนื่อยกันนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดพลั้งไปประการใดขออภัยด้วยนะครับ